ตัวของ เตียวหุยแล้วกันนะครับเตียวหุยเนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับเหมือนที่เมื่อกี้บอกว่าเหตุผลแล้วใช่ไหมว่า
สู้ชีวิตครับ
สู้ชีวิตนะครับสู้จริงๆใช่ไหมครับไม่ทราบว่าอย่างคุณอาร์ตนะครับมองเห็นว่าเตียวหุยเป็นคนสู้ชีวิตแบบนี้จริงหรือเปล่าครับ
ก็ให้ผมว่าตัวที่เขาชอบนะฮะ อ๋ออันนี้จงใจแล้วนะ
ไม่ได้เลยครับที่นี่เปิดเสรีครับไม่ได้
เตียวหุยคนสู้ชีวิตเนี่ยฟังคล้ายๆฉลามอ่ะเหมือนเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังเลย คือเตียวหุยเนี่ย จริงๆผมว่าผมได้งานที่ง่ายนะฮะคือถ้าให้ผมว่าตัวอย่างกูโลกเนี่ยผมว่ายากนะคนอะไรทั้งชีวิตไม่มีที่ติเลยอันนี้ให้ผมว่าเตียวหุยนะฮะผมว่าให้ชมก็ยังยากกว่านะฮะถ้าเกิดเราจะพูดถึงนิสัยเสียของเตียวหุยเนี่ยมันมี2ข้อหลักซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเห็นตรงกันนะฮะหนึ่งก็คือเขาเป็นคนขี้เมาถูกไหมฮะติดเหล้าเมาแล้วเสียงานโบยตีทหารเป็นประจำนะครับสองก็คือเป็นคนใจร้อนเกินไป นะฮะมุทะลุดุดันมากจนเกินเหตุทำให้การใหญ่เสียหลายครั้งหลายหนที่เขาทำให้การใหญ่ของเล่าปีเนี่ยต้องมีอันสะดุดลงนะฮะเคยครองเมืองชีจิ๋วก็ต้องเสียไปนะฮะเพราะไปตีพ่อตาลิโป้นะฮะลิโป้ก็เลยหาเหตุนะฮะแล้วก็ยึดเมืองคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงข้อเสียที่เป็นอุปนิสัยมันชัดเจนขี้เมาอารมณ์ร้อนนะครับสองข้อแต่ว่า ผมพูดถึงในแง่ของฝีมือรบดีกว่านะฮะเป็นในด้านที่คนไม่ค่อยจะสงสัยเตียวหุยนะฮะคนจะพูดถึงแต่ในแง่ดีว่าเขาเก่งมากนะฮะ รบชนะคนนู้นคนนี้ใช่ไหมฮะรบกับลิโป้ก็ลิโป้ต้องหนีไปนะฮะอันนี้ผมชี้ชัดอย่างนี้คือเตียวหุยนี่เอาเข้าจริงๆนะถึงรบเก่งยังไงนะฮะรบกับลิโป้300เพลง ที่สุดก็กวนอูมาช่วยเล่าปี่มาช่วย รบกับม้าเฉียวหลายร้อยเพลงกลางวันเป็นกลางคืนกลางคืนเป็นกลางวันที่สุดก็ เล่าปี่อยากได้ตัวก็ไปทำอุบายเอามาก็ยังไม่ชนะนะฮะ รบกับเตียวครับหลายร้อยเพลงก็ไม่ชนะนะฮะคืออย่างมากมันเสมอตลอดนะฮะเอาผลงานของเตียวหุยที่ผมว่าเด่นจริงๆคือชนะกิเลนที่เป็นทหารเอกของก้นสุดนะฮะอันนั้นอ่ะที่ถือว่าเด่นสุดแล้ว เอาเข้าจริงที่ ว่าเตียวหุยรบเก่งมากเก่งยังไงก็ส่วนใหญ่จะออกเสมอแล้วผม เหมือนกรรมการตีระฆังช่วยอ่ะผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะฮะแล้วอย่างรบกับลิโป้อ่ะนะฮะเขาบรรยายว่ารบไป300เพลง กวนอูกลัวน้องจะเสียทีก็เลยพวกมาเข้ามาช่วยผมถามหน่อยถ้าเก่งเข้ามาช่วย เราช่วยสักแป๊บนึงเล่าปี่นี่รอจนเขาเหนื่อยกันเต็มที่เลยนะคือยังไม่เข้ามารอเขาเหนื่อยเต็มที่น้องรองน้องสาวเข้ามาแล้วแล้วก็พุ่งเข้ามาเป็นพระเอกตอนท้ายฮะลุม3คนที่โป้สู้ไม่ได้ก็หนีไปแล้วหัวเราะสะใจโอ้โหผู้อ่านแล้วตบมือถามเลยเก่งจริงๆผมถามเก่งยังไง3 รุม 1อาจารย์3 รุม 1แล้วเขาหนีนี่เก่งเหรอใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องผมก็ขอตั้งข้อสังเกตด้วยว่าถ้าเก่งแล้วทำไมต้องมีคนมาช่วยเสมอนะฮะรบกับม้าเฉียวอยู่เนี่ยเล่าปี่ก็ทำอุบายกลับตัว ไปเจรจามาเฉียวมาก็ยังไม่ชนะนะครับเพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงเนี่ยเตียวหุยส่วนใหญ่ก็เป็นมวยที่ชก12ยกนะครับแล้วชนะคะแนนตลอดหรือจับเสมอตลอด ชนะคนเก่งจริงๆเนี่ยน้อยมากนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอตั้งข้อสังเกตไว้ตรงนี้แล้วกันว่านอกจากอุปนิสัยของเขาที่เสียอย่างชัดเจนมีหลายข้อที่เราเห็นแล้วเนี่ยในด้านฝีมือรบเนี่ยผมก็ยังไม่คิดว่าเขาเก่งที่สุดนะยังคิดว่ามีคนเก่งกว่าเขา นะครับ อันนี้ไม่โกรธกันนะชอบเตียวหุยโอเคงั้นก็ฝากไว้เท่านี้
เป็นไงครับสำหรับตัวของเตียวหุยนะครับขี้เมานะครับแล้วก็เป็นอารมณ์ร้อนใช่ไหมครับและที่สำคัญก็คือว่าไม่ได้เก่งจริงอย่างที่เขาว่าใช่ไหมครับต้องมีคนมาช่วยตลอดเวลานะครับอันนี้หลายๆท่านก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับแต่ละท่านจะคิดนะครับแต่นั่นก็เป็นมุมมองหนึ่งนะครับคุณอาร์ตนะครับได้ให้ความคิดเห็นตรงนี้มานะครับไว้หยุดความตื่นเต้นไว้ตรงนี้ก่อน หยุดความสนุกสนาน ด้วยเกรงว่าจะมีอุบายใดซ่อนไว้ จึงพยายามฟังเสียงพิณนั้นแต่ด้วยความพริ้วไหวในบทเพลงสอดรับกับบรรยากาศอันเงียบสงบ สุมาอี้คิดว่าผู้ที่มีความกังวลใจย่อมไม่อาจดีดพิณได้ทรงพลังแล้วเช่นนี้ แล้วสุมาอี้จึงสั่งให้ถอยทัพกลับไป
อ๋อ
เชิญตบมือหน่อยครับนะครับสำหรับคุณนักดนตรีเทียมที่แดนของเราท่านนี้นะครับคุณสุภชัยพิญญาธนบัตรนะครับมาจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับพร้อมไหมครับ ตบอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ตะกี้คุณสุภชัยดีดให้บรรเลงให้เราฟังนะครับเป็นช่วงของตอนที่ยกทัพบุกจงหยวนนะครับโดยใช้เหมือนหลักตำราพิชัยสงครามที่ว่าการชนะร้อยทั้งร้อยนะครับไม่ใช่วิธีอันประเสริฐแท้นะครับแต่ชนะโดยไม่ต้องรบเลยนะครับถือว่าวิเศษสุดใช่ไหมครับในจุดนี้นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ในหนังสือนวนิยายภา ของเรานะครับเล่มที่ 19 ของเรานะครับยังไงก็ติดตามอ่านได้ทุกท่านนะครับครับเรามาดูกันต่อกันแล้วกันนะครับยังเหลืออีก2ท่านใช่ไหมครับที่ยังไม่ได้พูดถึงตัวละครของเราเลยวันนี้เรามาดูถึงคิวของคุณเคนแล้วครับนะครับเมื่อกี้ทางคุณตรีภูมิได้พูดถึง ตัวชอบตัวซุนกวนไหมใช่ไหมครับทีนี้ให้คุณเคนมาจับผิดดีกว่าว่าซุนกวนนั้นกวนขนาดไหนนะครับ
นั่นเขาชอบสุดกวน
ครับ
แค่ให้พี่ว่าอีกละ เอา
ครับเรียนเชิญเลยครับ
ก็ความจริงซุนกวนก็เป็นนักบริหารที่ดีนะครับ แต่ผมก็ว่ามันต้องมีสาเหตุที่ซุนกวนใช้คนเก่ง ข้อนี้อาจจะเป็นข้อดีที่ทุกคนรู้นะครับ ว่าซุนกวนเนี่ยเลือกใช้คนเป็นนะครับ แต่ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งเนี่ย คนที่ใช้คนเก่งมากๆ ใช้คนเป็นมากๆ เพราะอะไร เพราะเขาไม่ทำอะไรเลยครับ สังเกตดีๆสังเกตดีๆนะครับ ครั้งศึกผาแดงนะครับ ทุกครั้งที่มีศึกใหญ่นะครับ โจโฉมาด้วยตัวเองนะครับนำทัพหน้ามานะครับ ถ้าซุนกวนออกรบนำทัพหน้าเนี่ยซุนกวนก็จะแบบได้กำลังใจจากทหารใช่ไหมครับ ทหารทุกคนก็จะแบบโอ้ท่านอะไรเจ้าแคว้นมาแล้ว ทุกคนก็จะเต็มใจสู้ใช่ไหมครับ แต่ซุนกวนกลับยกกระบี่กายสิทธิ์ให้กับจิวยี่ไป สังเกตดีๆนะครับว่าซุนกวนจะเป็นทัพเสริมตลอด อยากรู้ไหมครับว่าทำไม สาเหตุที่ซุนกวนต้องอยู่แนวหลังบ่อยๆ เพราะว่า เขากลัวเป็นเหมือนพี่กับพ่อครับ
กลัวตาย
กลัวตาย คือพี่พ่อของเขาเนี่ยซุนเกียนเนี่ยก็นำทัพหน้าตลอดนะครับ แล้วผลสุดท้ายก็ตายในทัพหน้าเหมือนกัน ส่วนซุนเซ็กนะครับ ก็พยายามนำทัพ คือไปลุยในแนวหน้าตลอดเหมือนกันทำให้มีคนเกลียดชังเยอะ แล้วคนมีคนลอบสังหารก็ตาย ซุนกวนบอกไม่อยากตายแบบนั้นนะ อยากตายสบาย
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอครับไม่ก็กลัวตายแบบ
ก็ดีนะครับแต่คือหมายถึงว่าเราพูดถึงในใจคนว่าการที่ถ้าเราต้องนำทัพอย่างเงี้ย หัวหน้าสำคัญที่สุดใช่ไหมครับ โจโฉขนาดแก่แล้วอะยังต้องนำทัพหน้าไป แต่ซุนกวนบอกไม่เอาอะ อยู่ข้างหลังดีกว่าใช่ไหมครับ ผมว่าซุนกวนเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ขลาดมาก สังเกตหลายครั้งนะครับว่าเขาไม่ออกไปไหนเลย
อันนั้นน่าเครียดเลยนะ
คือไม่ก็คือจริงๆนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าโอเคข้อดีของซุนกวนคือใช้คนเป็นเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ทำอะไรนะสังเกตดีๆเขาเล่าปี่ยกทัพมาเนี่ย เมืองแตกไปเยอะแล้ว ทหารต้องการกำลังใจครับ เจ้าแคว้นควรจะไป แต่กลับส่งลกซุนไปเห็นไหมแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นคือพวกบรรดาแม่ทัพนายกองของลกซุนได้ของซุนกวนที่แก่ๆเนี่ยไม่ยอมรับ ใช่ไหมครับ ก็คือซุนกวนมาแต่ว่าคิดว่าคนนี้เก่งกว่าให้เขาไป แต่ตัวเองลืมนึกไปหรือเปล่าว่ากำลังใจทหารก็สำคัญเหมือนกัน ว่าถ้าแม่ทัพไปเนี่ยตัวเจ้าแคว้นไปนะครับ มีค่ายิ่งกว่ากองกำลังเสริมนับแสนนะครับ
เหมือนคุณเคนจะชอบอะไรแบบแมนๆใช่ไหมแบบเตียวหุยอะไรเงี้ยแบบต้องออกเองอะไรเงี้ยรบเองใช่ป่ะ
คือ ก็ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็แบบว่าโอเคก็คือส่วนหนึ่งคือความขี้ขลาดนะครับ
แมน
ส่วนอีกข้อหนึ่งของซุนกวนที่มีก็คือความไม่เด็ดขาด นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาขึ้นมารับตำแหน่งเป็นเจ้าแคว้นเร็วไป อายุยังน้อยก็มาเป็นเจ้าแคว้นคุม81หัวเมืองละ ใช่ไหมครับ แล้วก็บังเอิญเล่ายี่เนี่ยคือซุนเซ็งนะครับก่อนตายก็ฝากฝังไว้กับขุนนางหมด ถ้าเราดูดีๆเนี่ยซุนกวนนะครับจะเหมือนพวกพระราชาเกาหลีในหนังอะ จะเจอพวกขุนนางซ้ายขวาคอย พูดเสนออย่างเดียวตัวเองก็ฟังอย่างเดียวตัดสินใจอะไรไม่ได้
ราชาเกาหลีเนี่ยควรเป็นโทอะไรเงี้ย
ก็ไม่ใช่
ผมไม่ค่อยได้ดูนะ
ก็อย่างพวกในเรื่อง ชอนชูก็ได้นะใกล้ๆเนี่ยนะครับคือถ้าสังเกตดีๆเนี่ยคือคนที่เป็นเจ้าแคว้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีความเด็ดขาดนะครับก็จะเกิดการแตกฝักฝ่ายสองข้างคือ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันในศึกผาแดงเหมือนกันนะครับ โจโฉยกทัพใหญ่มาเนี่ยครับเฉียดล้านนะครับ ซุนกวนเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไง ถามที่ปรึกษาว่า เราจะทำยังไงดีที่ปรึกษาบอกว่ายอมแพ้เลยท่าน ยอมแพ้ไปเลย ส่วนถามแม่ทัพแม่ทัพท่านจะทำยังไงสู้ตายเลย ทีนี้พอมีความเห็นต่างกันนะครับซุนกวนตัดสินใจไม่ออกคิดไม่ได้เครียดกินนอนไม่หลับ ก็ไปถามโลซกใช่ไหมครับพอถามโลซกเสร็จแล้วโลซกก็บอกว่า คือรู้ว่าตัวเองพูดไปเนี่ยซุนกวนก็ยังคง เรียกว่าโลเลอยู่ดีครับตัดสินใจไม่ได้ก็ไปเรียกคนนู้นคนนี้มาให้ยุ่งยากไปเรียกกิวยี่มาจากชายแดนเพื่อมาพูดให้ซุนกวนเนี่ยขวัญนกชัวมั่นใจว่าเอาอย่างนี้แหละ นะครับ ก็คือ ถามว่าถ้าซุนกวนเนี่ยเด็ดขาดตั้งแต่แรกว่าจะสู้เนี่ยด้วยสาเหตุที่ว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของ พี่ชายและพ่อ ที่พยายามจะสร้างมา ต้องรักษาไว้แค่นี้ซุนกวนก็ต้องประกาศสงครามกับโจโฉไปแล้วไม่ใช่มานั่ง จะสู้ดีไหมจะยอมดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่าซุนกวนเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่เด็ดขาดแล้วก็ขี้ขลาดนะครับต้องพูดอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ
เป็นไงครับคุณตรีภูมิแค้นมากเลยใช่ไหมครับเขาบอกว่าเก่งแต่ปากนะ
ตัวผมยังไม่เคยดู
ร้อนตัวใช่ไหมครับเป็นไงครับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัวนี้นะครับเกี่ยวกับตัวของซุนกวนทุกท่านอาจจะมองมุมหนึ่งได้ด้วยเช่นเดียวกันแค่นี้นานาจิตตังนะครับทีนี้มาถึงคิวของคุณตรีภูมิแล้วนะครับคุณตรีภูมิเนี่ยวันนี้เราจะมาให้มองอีกมุมหนึ่งของ จูล่งนะครับใช่ไหมครับจูล่งนะครับจริงๆจูล่งเนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนก็ชื่นชอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่คุณตรีภูมิมามุมมองในอีกแนวหนึ่งนะครับมองจูล่งในมุมมืดนะครับเมื่อกี้ฟังมานิดนึงแล้วรู้สึกว่ามืดสนิทเลยนะครับวันนี้ก็ลองมาแบ่งปันทุกท่านฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
คือโจทย์ที่ผมได้นะครับ ผมคิดว่ายากพอสมควรเพราะจูด้งเนี่ย สำหรับผมแล้วเป็นตัวละครที่น่าคลิกมากๆเลย คนอะไรทั้งรบเก่ง ไม่มีเมียด้วยมั้ง รบเก่งฉลาดนะครับมีความกล้าหาญเต็มท้องเลย คือ แต่เท่าที่เราถ้าเราอ่านลึกๆลงไปเนี่ยนะครับผมว่าวีรกรรมที่เราจำจูด้งได้เนี่ยคือจากการ ฝ่าทัพรับปะเตานะครับตอนที่เมือง เสียแตก คือถ้าเรามองลงไปดีๆเนี่ยเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นกับทุกก๊กนะฮะที่มีทหารเอกอะไรต่อมีอะไรเข้าไปช่วยเจ้านาย ไล่ตั้งแต่วุยก๊กก่อนเนี่ยก็มีโจหองใช่ไหมเคยช่วยโจโฉจากมือฮัวหยง ใช่ไหม มีโจหองเคยช่วยโจโฉจาก ม้าเฉียวอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ ง่อก๊กจิวท่ายก็เคยช่วยซุนกวนตอนเด็กนะฮะแล้วก็เคยช่วยซุนกวนอีกทีนึงตอนที่รบกับ เตียวเลี้ยว ตามความรู้สึกของผมเนี่ยผมคิดว่า